ฮัลโหล สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เดย์จะมาเล่น Roblox Map ชื่อ map อะไรนะ ชื่อ map scp-3008 นะครับ วันนี้เดย์จะมาเล่นให้ดูเพราะว่ามันสนุกมาก จะมาแนะนำได้แหละ เพราะว่ายังไงเหรอ มันสร้างบ้านได้ นี่ แล้วก็หยิบเตียงนอนหรือหยิบของในรถต่างๆเนี่ย เช่นทีวีอะไรเงี้ย เราสามารถเปิดปิดทีวีได้ด้วยนะ เนี่ย ตอนอยู่ในรถของมันมันก็จะปิดอย่างนี้ใช่ไหม พอเรากด F อย่างเงี้ย มันก็เปิดแล้วมันตอนคืนมีแสงด้วยนะ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ย มันจะพนักงาน เห็นหน้าพนักงานไหมที่อยู่ตรงนั้นอะตอนกลางคืนอะมันจะออกมาแล้วก็มาทำร้ายเรามาตีเรา ดังนั้นเราต้องสร้างบ้านแล้วก็หลบอยู่ในนั้น แล้วก็ความโหดมันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนวัน คือตอนเนี้ยที่อัดอยู่อะคือเป็นวันที่ศูนย์ <laughs> วันที่ศูนย์คืออะไร ไม่รู้แหละ วันที่ศูนย์แต่แบบก็คือมันจะอยู่ระดับง่ายๆอยู่ ก็คือกลางวันมันก็จะนาน แล้วก็เดี๋ยวพอเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มโหดโหดโหดขึ้นเรื่อยๆ เพราะมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้าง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  map อะขอบ
อยู่ตรง มุมอะ
map เลย
มุมซ้ายบน มุมซ้ายบน
เดี๋ยวกูเอาหุ่น
ไม่ผมใจพูด
รองผ้าไปฝาก
พูดจริงอย่างเงี้ยก็เก็บได้ปะ
ก็ไม่
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยกว่าจะเจอ
ได้ยัง
ดีๆนั่นไงที่เดียวกันด้วยที่เดที่เราเดไปเอาน่าจะเป็นที่เดียวกัน
ได้ยัง
เดี๋ยวนะ
มันดอกแฮมเบอร์เกอร์เยอะมากขอบน้ำชาพิซซ่าไม่เอาไม่ชอบ
ปึ๊บ โอ้สวย อันนี้คืออะไรอ่ะ บ้านเหรอ มันกระโดดขึ้นได้นะ
ไม่เดี๋ยวทำกับใคร
แล้วตรงนี้คือ เอายังไงดี
ไม่เห็นเลย
เฮ้ย ตรงนี้เป็นโต๊ะอาหารแบบวิวสวยนะ
นี่ดอกของบ้านที่เด็กบอกเก็บไม่ได้ว่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนะ งงมุมไปหมดแล้ว ต้นไม้เอียง
โห
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้กูพูดมีใครได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
ไม่เห็นเลย
โอเคเฮี้ยมากดีรู้กูไหวตัวทัน
อืม
กูพูดคนเดียวโชคดีเกือบไปแต่ก็พูดพูดไปสักพักก็เลยแล้วก็ ฮัลโหลแล้วก็ออก <laughs> แล้วก็เข้าใหม่
เจอแล้ว
ดีเนี่ย
เจอด้วยตัวเองเรื่องนี้ของสาววิ่งเหนือมากเกินไป
คือกูอ่ะพูดว่าเนี่ยดีทางเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะมึงได้ยินที่กูพูดไปแล้วนะ
ไม่ได้ยินไม่มีใครได้ยิน
โอ้ต้นไม้มันเอียงอ่ะ
จริงๆพูดว่าทางเข้าอะนะ
ต้นไม้มันเอียงอ่ะ
มึงกด control shift แล้วก็ R ดิ
เมื่อกี้หยิบไม้สองชิ้นมาได้
Control Shift แล้วก็ R
เฮ้ยช่วยด้วยมันบั๊ก
มันจะกดติด
บั๊กอะ บั๊กช่วยด้วยเนี่ยมันมีแต่ไม้ท่อนใหญ่อยู่ข้างหน้าเลย
เห็นได้เลย ทำให้หน่อย
ได้กดยกอันนั้นแล้วคราวนี้ก็กด control shift แล้วก็ R นะ
อ๋อต้นไม้มันเอียงอยู่แล้วเหรอ หรือว่าเราหยิบขึ้นมาแล้วเอียงเลย
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวนะ
โอ้ยนี่คือโอเคได้นะโอ้โหแล้วเป็นขวดน้ำแทนที่มันมาติดหน้า
กูตอนนี้กูทำหลังคาอยู่
นี่นะช่วยด้วย <laughs> มันตามจองล้างจองผ่าน
โซฟาก็เอียงอ่ะ
แต่โยนของทิ้งก่อน
อุ้ย
แล้วค่อยมาสุดท้ายก็
อุ้ยตายลูกแม่
ถูกเวลาจริง
แต่จะฆ่าตายคนนี้จริง
จริงถูกเวลามาก
จะฆ่าตายคนนี้
จริง
เฮ้ยแต่แถวนี้ไม่มีพนักงานใช่ปะ
อุ้ยแต่ ได้ถึงนี้ก็แบบก็ได้อยู่เพราะว่าตรงเนี้ย
มองไม่เห็นเลยอ่ะเพราะมึงไม่เอาไฟมาติดกันเลยอ่ะโห
ตรงนี้เรา
มาซ่อมสิเออ
ไม่ได้ปิดไฟเลยไง
กินเอาเลยดีนะ
ติดไฟกันเยอะๆหน่อย
ห่างจากบ้านต้องพันกว่าหัวใจก็อยู่ใกล้
ไทย2,000
เออก็ตายรอบ
ดีดีกูเพิ่งทำฝั่งนี้อยู่เลยเราต้องทำ
ชีวิตอินฟินิต
ไอ้เนี่ยเราขยายแล้วเราขยายเลยไม่เต็ม
ที่ไหนไม่พอ ถ้าไม้เราพอนะ
ขยายเลยไหม ว่าไม้ที่เราเตรียมมามันก็ยังน้อยนิดอยู่ แบบมันพอฝั่งนึงแต่ก็ได้เลยนะถ้าจะขยายอ่ะ
ก็ แค่หัว โอ้แล้วซอมบี้ไปอยู่บนหัวทำไมมากัดที่เออ
เอออุ้ย ทำไมกูหยิบอะไรมันก็เอียงไปหมดเลยอะมึงกูหยิบอะไรก็เอียงหมดเลย
ปกติ
มึงวางที่เดี๋ยวกูทำให้
<laughs> กูเอียงแบบหยิบอะไรทุกอย่างมันก็เอียงหมดเลย
เอียงหรอมันก็ปกติ
ห่างกว่าเดิมมา
ลองหยิบดิ
มึงดูนะ
เหมือนเดิมนี่
เหมือนเดิมหมอทำไมกูเอียงอ่ะ
เอาล่ะ ไม่ได้ไฟแล้วเอาไฟ
บ้านเอียงเอียงบายน้องเดย์
โอ้มันยังบั๊กอยู่เลยพี่พี บั๊กเป็นขวดนะ แล้วก็เข้าเกมออกใหม่แล้วแหละ
มึงไม่ว่าอะไรใช่ไหมถ้ากูจะสร้างบ้านเอียงเอียง
ไม่ได้ดีเข้าเกมออกใหม่ก็มาร์คหาย
ใช
เออ่ ไม่ได้ดิ
ไม่ต้องทำแล้ว
ไม่ได้ปะ โอ้ยคือโอ้ยเราต้องขยายโอ้ my god นี่แหละยากตรงประตูไม่ใช่อะไร
นี่ว่าฆ่าตัวตายจะช่วย
ทำให้บ้านสว่างสว่างก่อน
ทำบ้านเดี๋ยวกูทำประตูทำแบบเรียกว่านะ ทำกำแพงใช่
เดี๋ยวกูไปหาไฟมาให้นะ พนักงานแถวนี้ไม่ค่อยมีเลยโชคดี
มันก็ช่วยแหละแต่แบบมันมีบั๊กนิดหน่อยแต่ก็โอเคไม่ต้องออกเกมก็ได้ไปแหละ
หยิบอะไรมันก็เอียงไปหมดเลยอ่ะโห
ใกล้ถึงแล้วอีก พันกว่าเมตร อีกโลนึงกิโลนึง
ทำเป็น feel ช่องแคบเหมือนเดิม แบบขยาย
เจ็บ
อืม บ้านหลังนี้ต้องสว่าง
คุณเอาเก้าอี้ออกหน่อยดิ
ฮะไหนอะ
เอาเก้าอี้เหมือนนี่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 
โซฟาไหมล่ะ
แยกของคุณ <laughs> เออ
ไม่เห็นรอยตู้เอียงนี่ไหมกูหยิบเองแหละกูหยิบแล้วมันเอียงเลยอะ
อ๋อเอียงจริงเออ
เทพแห่งความเอียง ใช่แล้วมึงกูคือเทพแห่งความเอียง
ไอ้กด control R เออกลับเหมือนเดิม
เทพ แห่งความเอียง
เนี่ยกูกด Ctrl R แล้วอ่ะไม่ได้อ่ะ
shift control นะ shift control R
Shift Control R
ถ้าชมชิปอา
เออทั้งหมดอะ shift control แล้วก็ R ทั้งสามสองอันนี้มันต้องเท่ากัน
Shift Control R ปึ๊บไม่ได้อ่ะมันหมุนอย่างเดียวอ่ะมันหมุนเฉยๆอ่ะ
อา เหมือนพูดเกาหลีเยอะเลย
โกโก้ shift อะ
ไม่เป็นไรมันก็สวยอยู่นะจริงๆมีความแบบมิติแห่งความเอียง
ไม่ได้หมุนไม่ได้
หมุนได้แต่มันหมุนแบบเอียงอ่ะแล้วมันไม่ยอมตั้งตรงด้วย มึงว่าแปลกไหมล่ะ
ไปหาของกินไป
โอ้น่าโอ้ยหิว ขอกินหน่อย โอ้ยลืมไปเอากล่องพยาบาลมาฝาก สี่กล่องเลย
ยังไม่ถึงเก่า
โอ้ยโอ้
เดี๋ยวกูออกไปหาไฟให้นะ ห้านี่ไงไฟ
ไฟนี้ออกดีกว่า เอาไฟนี้ออกแล้วนะ มันไม่สว่าง
อุ้ยไฟหล่นอ่ะ
เอาไฟที่เป็นแบบตั้งโต๊ะดีเลยอย่าเอาไฟแบบ ไฟแบบนั้นอะ อย่าเอาไฟที่แบบโต๊ะมากไฟที่สว่าง
แบบ
สว่างผมมาก
อุ้ยเฮ้ยพอเอาไฟมาวางซ้อนไว้กับต้นไม้แล้วโคตรสวยอ่ะเป็นเงาต้นไม้อะ
อันนี้เป็นช่องเทพมะละกาแล้วนะมึง
แค่บรรยากาศ
หรือขยับดิ
ไหนอะ
เดี๋ยวมันตี
อ๋อคือจะทำทางเข้าอย่างนี้เหรอ นี่อย่างนี้
ใช่แต่
มันไม่ทำตรงมุม
คือตอนแรกจะทำตรงม้วนแต่คือมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่เท่ากันอะแล้วแบบก็เลยเอออย่างนี้ดีกว่า มันเป็น feel เหมือนทางเข้าอะ
จะทำแบบนี้ดีไหม ในหน้านี้อย่างนี้ดีไหมมาดูแบบเราเดินชนกำแพงแล้วเข้า
เออ
เดี๋ยวนะ
ด้านไหนของเอาด้าน
อุ้ยเช้าแล้วสวย
มันไม่เอาด้านนั้นออกอ่ะดินะ
นั่นอะไรออกอะ
ดึก นึกว่าเราเอาด้านนี้
ไหนวะ
ไม่ถูกแล้วเลย แบบนี้ดี
โอเค
ถ้าแบบนั้นก็
โอเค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 จะทำกำแพงต่อแล้ว
ทำไมนี่มันซ้อนกันนะ
มันต้องการเพราะว่ามันเหลือเศษนิดนึงอะอยากเอาอย่างอื่นมาวางแทนอะ
เดี๋ยวนะ
มีอย่างอื่นมาวางแทนไหมแบบแทนไหมอะ
ดีน่าเราไม่สามารถ
อุ้ย
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา
ฮะทำไม
ออกไปอีกแล้ว
วางไม้ให้มันเท่ากัน เออ
อ๋อ
อยากเอาแคมป์ไฟมาด้วยอ่ะแต่มันหยิบไม่ได้อ่ะ
ก็ไม่ใช่เน็ตไม่ดีแล้วค่อยหยิบของสองอย่างพร้อมกัน เอาละแล้วจะหาบ้านเจอไหม
เจอแหละแต่ต้องใช้เวลาหน่อย
อ๋อ โอ้โอ้เต็มโยนทิ้งอุบาทมากเลย
อืม
ขอบคุณที่ชมนะ
ไม่ได้ชม
นี่ทำไงดีอ่ะ แต่พยายามจะวางไงก็ไม่ยอม เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมิติมันได้อยู่
ได้อยู่
เอมีความเป็นสไตลิช
โอเค
นี่มึงตรงนี้มีตู้ไอติมนะ
โอ้เห็นว่านี่ตกแต่ง ตกแต่ง
แต่กูตกแต่งให้กูชอบตกแต่ง อุ้ย เฮ้ยโอเคเลย แบบมันเอียงแบบมันสวยมากอ่ะมึงต้องมาดู ถ้าหยิบทีวีนี่ทีวีเอียงแน่ด้วยแน่
แล้วเราก็หลงทางวิ่ง
ๆฮึบ
กว้างมาก
เฮ้ยดีหน้าสวยปะ
ตรงนี้กว้างมากตรงนี้กว้างมากกว้างกว่านั้นกว้างกว่าเยอะเลยกว้างแบบ
มึงขยับไปข้างนอกอีกนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวจะได้วาง
โรงอาหารกว้างมาก
กำแพงหรือว่าแบบนี้มันจะเข้าไม่ได้
ได้ได้ เข้าได้เข้าได้เข้าได้
แบบนี้เข้าได้หมดเลยก็ได้
มันเข้าได้นะมันเข้าได้
งั้
ใช่
นมึงขยับออกไปนิดนึงได้ไหมให้กำแพงให้มันวางกำแพงได้
คลุมได้ไหมคลุมทั้งหมดให้มัน ขยับออกมาไม่อยาก
หรือได้กูวางเลยออกมามึงวางไว้ตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวกูเลยออกมาให้ก็ได้
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันปีนขึ้นมาได้ แต่กูเลื่อนให้เอง
แซมอยู่ไหนตอนนี้บอกพิกัดหน่อย
แต่จริงๆเมื่อกี้เราควรวิ่งกลับหลังไปแต่ที่ อาจจะเจอก็ได้ไม่รู้ แต่นี่คือวิ่งไปทางนี้แล้ว อยู่มุมนึงอะแต่ไม่ใช่มุมนั้นอะไม่ใช่มุมบ้าน
เดี๋ยวพี่แซมต้องหาอีก3มุม
อุ้ย เดี๋ยวกดผิด
โอ้ ไม่คิด
เปิดมาคิดเลยกูบอกเลย
ปึ๊บ วิสวย บ้านนี้ไม่เน้นปลอดภัยบ้านนี้เน้นสว่าง
คือเมื่อกี้จริงๆมัน บักแล้วแบบหมุนไม่ได้อะ คือมันหมุนได้แต่เราไม่รู้ว่าแบบองศาอะไรแบบนี้เออ นึกออกใช่ไหม
ยังไม่เจอพนักงานเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะ
ดีแล้วอย่ามึงอย่าให้เจอ
<laughs> บางทีมันก็เหงานะไม่มีพนักงานเนี่ย พอเราต้องการเขาว่าเขาไม่ต้องการเราอะแต่พอเรา ไม่ต้องการเขาว่าเขามาเขาต้องการอะไรจากเราอะมึง
การไล่เรา แห่งนี้ต้องลาออก อ๋อลา
โอ้ my god
อุ้ยเหมือนจะเจอแซมอ๋อไม่ใช่เจอดี
จะมาอีกแล้วเก็บได้เลย เก็บไม่ได้ไม่ได้
สวย เฮ้ยมันสวยดูดิ
เฮ้ยตรงมุมนี้มันจะได้ปะ
เฮ้ยแต่มันกระโดดขึ้นได้อะดิ
แบบมันจะเดินมาได้ไหม
เดี๋ยวเราต้องหาหลังคาแล้ว เอาโต๊ะเป็นหลังคาแล้วกัน
เฮ้ย ตรงนี้ก็ออกได้นะ
ดีน่ามาจับโต๊ะให้มันตรงๆหน่อยดีทำให้เป็นหลังคาหน่อยแบบให้มันจะได้แบบปีนขึ้นไม่ได้อะ
แป๊บนึง
ตรงนี้เป็ดคิดเยอะมากเยอะแบบ
มันทรมานนะที่จับอะไรก็เอียงไปหมด
ไม่นี่นะตรงนั้นนะตรงนี้แต่บอกว่าเยอะมันก็จะแบบ ก็จะมี นี่เหรอหลัง
นี่ไงเจอประตูแล้วประตูเอียงด้วย
ไหนอีสัตว์จะประตูตรงไหนอ๋อ
เดี๋ยวเอาประตูวางตรงไหนอะนี่หรอ เปิดได้ไหมเปิดปิดมันเปิดปิดไม่ได้อะ
มันเปิดไม่ได้
เฮ้ย
ประตูก็คือประตูเฉยๆอะ
เราจะเจอมันไหม
ถูกไหมอย่างนี้เหรอ
เราจะเจอสถานที่ที่คุณ
อย่างนี้ป่ะดิ
ใช่ใช่อุ๊ย
ตรงนี้ออกได้นะตรงเนี้ยตรงมุมเนี้ยตรงร่องเนี้ย
เออ
อีเนี่ย
ขยับมาด้านขวาหน่อยได้ไหมรู้สึกว่ามันตรงนี้มันยังได้อยู่ อีกนิดนึง perfect แต่พนักงานก็เข้ามาได้อยู่ดีวิแต่บ้านเราสวยเฮ้ยสวยสวยว่ะสวยสวยรอบนี้สวย
ถ้านั้นเขาเราขยับเก้าอี้ไปไกลๆไอ้เหี้ยเก้าอี้เหี้ยเนี่ยตัวกระโดด เราต้องไม่
โอ้ my god
เฮ้ยมันกระโดดได้
นี่ใหม่ ไม่มุมนึงนะแต่ว่าไม่เจอ โอ้ยอย่าบอกนะมุมนั้นอะมุมที่เกิดอะ
โอ้ยมันกระโดดได้อะเราต้องขึ้นสูงได้ไหม
ไม่ต้องโต๊ะก็ได้มั้งรู้สึก
เด้
<laughs>
เออต้องมีเบรกมุมนึงอีกโอ้ my god
หุยบ้านเราสวยหุยแสงไฟสวยใช้ได้เลยอ่ะ เฮ้ยดูดิ มันได้นะ
เอาไป
พนักงานก็ไม่มี
รอบๆบ้านเราต้องห้ามอะไรที่มันกระโดดได้ แล้วไม่มีกล่องเนี่ยเอากล่องที่ไว้แอบอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเดถ้าเจอไอ้นั่นตู้ระหว่างทางอะตู้ที่เอาไว้แอบครั้งนั้นอะ
หาดิ
ฝากอยู่เลยได้ไหม
โต๊ะไหนเจอแต่โต๊ะ
ตู้ที่แบบตรงกลางมันรูโบอะ
อ๋อไอตู้นั้นเหรอ
ที่นั่นมันดี ก็เลยอยาก
ได้เลย
เอ๊ะ เหมือนจะเจอแล้ว
เจออะไรเจอพนักงานหรือเจอแต้ม
เจอตู้เจอตู้เจอตู้ อยู่ข้างบ้าน
นี่แต่ของมันสำคัญ
อุ้ย อืม
เกือบเต็ม วิ่งช้ามาก วิ่งเร็ว
อุ้ยมืดอะ เมื่อกี้เห็นตู้อยู่ตรงไหนนะตรงนี้
หรือเป็นตู้ซ่อนผีเหรอ
ใช่เป็นตู้
ตู้ซ่อนพนักงาน
ซ่อนเรานี่แหละจ้าเราจะได้แอบไงคะ สาวเออ
ก็ใช่ก็ซ่อนตัวจากพนักงาน
เออ
โอเค
เห็นไหม
ใช่
ไฟดับ hunter อยู่ใกล้
คนละเกม
คนละเกมมึงคนละเกม <laughs> เกมนี้มีแต่พนักงานไม่มี hunter
เราวางตู้ไว้ตรง นี้
พลังงานที่ดุเดือด
มีไฟอีกไม่ได้เลยไฟเยอะๆ
เนี่ยมึงมาดูข้างนอกดิ
สวยข้างนอก
พูดเลยนะ ถ้าสมมติมุมนี้ไม่เจอแล้ว
ผมข้างในด้วยได้ไหมเด็กข้างในด้วยได้ไหม
ถ้าสมมติไม่เจอมุมนี้แล้วไปเจออีกมุมนึงคือจะ
มึง เดี๋ยวนะ
โมโหมาก เพราะว่ามันเป็นมุมแบบที่เกิด
เนี่ยข้างในมันมืดอ่ะ
แถวนี้ร้านขายไฟ
อย่างเดียว
เออถ้าสมมติตอนนั้นอ่ะไม่หันหน้าแต่หันหลังก็คือน่าจะเจอบ้านเลยแต่ถ้าสมมติไม่
ฮะ
อ๋อ
เจอมุมนี้อะนะ แต่ถ้ามุมนี้เจอก็โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าไปเจออีกมุมหนึ่งอ่ะจะเป็นอะไรที่แบบ
แถวนี้ร้านขายไฟมัน
ใช
ลอจิกไป่หมดแล้วอะ
อุ้ย ใช่ไม่เจอมุมนี้ใช่แล้วเดี๋ยวบอกว่าใช่ เยอะ
เฮ้ยแต่มาเจอทีวีถือทีวีมาด้วย
ปิดเยอะติด แล้วทีวีมาข้างในได้ใช่ไหม
ได้
เปิดแสงไฟจู้จ้า
โอ๊ยวิ่งติดอะไรไม่รู้มองไม่เห็นเลยอะแบบมืดมากเลยอะ ทุกอย่างมืดไปหมดเลย
มองไม่เห็นทีวีอ่ะจะมอง
โอ๊ยเอาคมเอาแสงเอาไฟไปด้วยกว่า
ตู้ซ่อนที่ซ่อนคือแบบยังไงเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนที่เป็นช่อง
แนวตั้ง
ที่เราที่เราเดิน
ไม่เป็นไรแถวแถวบ้านเรามีแถวบ้านเรามี
ไป
อุ้ย
เอ๊ะ ปรากฏเรื่องใหม่ผมไม่เจอเหมือนกัน
วันนี้ไม่แถวนี้มันไม่มีอะไรแล้วเว้ยแบบ
ไม่มีพนักงานเลยอะโห ไม่มาบริการลูกค้าเลย
นี่ไงเจอทีวีแล้ว เปิดไฟแล้วก็เอาไปด้วย
อืม
สว่าง
เฮ้ยบ้านเราดีขึ้นเยอะเลย
เฮ้ยระวังประตูไว้ตรงนี้
อุ้ยทำไงดี
ถ้าเห็นแสงขาวๆก็คือเราเองนะ นี่ไงยกทีวีมาให้แล้ว มีไอติม
อุ้ยเอา อ้าประตูตก
ไอติมเต็มช่อง
ประตูอยู่ไหนแล้ววะ
อยู่นี่
ไม่เห็นเสาแล้ว เดี๋ยวทำไปเนี่ย
<laughs> นี่ไง
ทางออกใหม่ ไม่เจอพนักงานเลย
ไม่เห็นทีวีเราบ้างทีวีลอยได้
ไม่เห็น
โอ้ my god
ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
เสียงแมว
เสียงมัน
เสียงแบบเหมือนเสียงท้องร้องอะแต่มันไม่ใช่อะ เสียงบอสเหรอ
อ่าบอสมาคนที่สองนะเลขโชคร้ายเหรอ
อืม
เลข
ครั้งที่แล้วก็เดือนไอสีแดงวันคืนสีแดงวัน
เนี่ย
มันสุ่มไหมรู้สึกมันสุ่ม
แต่จะสุ่มตัววันที่สองสองรอบเลย
แต่คือสุดแย่
อุ้ยแต่มันไม่ได้สีแดงอุ้ย
ที่แบบโชคร้าย
เออ
โอเค
สว่างแล้ว
ตกใจ
อุ้ยสว่างมาก เริ่มเลยเริ่มเลย
โอเคครับทุกคนคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เดย์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดย์ขอลาไปก่อนคลิปหน้าก็อาจจะมาเล่นเกมนี้อีกแต่ว่าเดย์จะรอให้มัน อัปเดตก่อนนะเพราะว่า จะได้แบบ เล่นเป็น EP ได้ด้วยเพราะว่าอยากเล่นตั้งแต่วันที่1จนถึงวันสุดท้ายของเกมเลย จะได้ทำเป็น EP ด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ